สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ บ่ายวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวลาว จัดการแสดงดนตรีและศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน โขงบ่กั้นโควิดบ่ใกล้ เจ็ดสิบ ปีไทยลาว ฮักแพงแบ่งปันและมั่นคง เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต ถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายไทย ในกิจกรรมการแสดงดนตรีและศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน โขงบ่กั้น โควิดบ่ใกล้ เจ็ดสิบ ปี ไทยลาวฮักแพงแบ่งปันและมั่นคง เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างราชอาณาจักรไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมทั้งชมการแสดงผ่านการถ่ายทอดสัญญาณระบบอินเทอร์เน็ต โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิแก้ว ไขคำพิทูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ร่วมเป็นประธานฝ่ายลาว และมีนายแสงสุขทิวงศ์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย คณะผู้บริหาร คณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธี ณ โรงละครแห่งชาติ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีพรมแดนติดต่อกันทั้งทางน้ำและทางบก มีประเพณีและวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน รวมทั้งมีแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของของชาวลาว ซึ่งเป็นสายน้ำแห่งชีวิตที่หลอมรวมให้ประชาชนชาวไทย และประชาชนชาวลาว ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมาอย่างช้านาน เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งสองประเทศได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ซึ่งเป็นความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องราบรื่นใกล้ชิดจนถึงปัจจุบัน และมีการแลกเปลี่ยนความร่วมมือกันในทุกระดับ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม นายอิทธิพลคุณปลื้มได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อการจัดกิจกรรมต่างๆไปทั่วโลก กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ริเริ่มการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการแสดงกึ่งออนไลน์ โดยผสมผสานทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ มีการถ่ายทอดสดการแสดงของทั้งสองประเทศ ณ โรงละครแห่งชาติ โดยมีการแสดงของประเทศไทย และคลิปวิดีโอการแสดงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งได้ถ่ายทำขึ้นเฉพาะในวาระพิเศษนี้ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน อาทิ การบรรเลงวงแคน การแสดงชุดฟ้อนเผ่าลาวสัมพันธ์ การแสดงสี่ภาคร่วมสมัย การบรรเลงวงโปงลางโดยผู้ชมสามารถรับชมการแสดงสดผ่านโปรแกรมและช่องทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ พร้อมกันทั่วโลก ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา จาก สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกผ่านทาง Facebook Live ของกระทรวงวัฒนธรรม และช่องทางที่สองผ่านทาง YouTube Live ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำหรับการแสดงดนตรีและศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งสองประเทศสามารถข้ามผ่านข้อจำกัดต่างๆไปได้ ซึ่งสอดคล้องกับแผนการส่งเสริมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ รวมถึงการนำวัฒนธรรมมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชน อันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้านอื่นๆต่อไป ซึ่งการไปมาหาสู่ระหว่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติของทั้งสองประเทศจะได้พบปะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกัน และได้ใกล้ชิดกันเช่นเดิมอีกครั้ง